ฝนลงขอบคุณที่เขามารับชมนะคะ ดูดูจนจบคลิปขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทอนค่ะ สู้ๆค่ะ รับลูกรับหลานแล้วค่ะ ฝนมากค่ะสร้างเพิ่นเนาะเขาบ้านเขาซองแล้วเนาะค่ะเนาะ ตกมาแล้วก็เย็นสบายนะคะทุกคน มาแล้วก็สิเย็นสบายเด้อค่ะเด้อสินอนหลับสบายค่ะ สีหู เสียงฝนดังนะคะ ตกอีกแล้วค่ะเขาใหญ่เนาะค่ะเนาะดีแต่มาแต่หยุดเลยนะคะ แต่ก็ปล่อยๆอยู่เด้อ ยังมาหยุดดีดอกค่ะ แต่ก็บ่แน่ก็ต้องลงมาอีกนะคะ ทุกคนเพราะว่ายังมืดๆอยู่เนาะค่ะทั้งสอง ฟ้าร้องนะคะ ทุกคน ฟ้าร้องค่ะขอบคุณที่เขามารับชมนะคะ ดูดูจนจบคลิปขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทอนค่ะ สู้ๆค่ะ ฝนนะพาแต่ฝนมาฝากนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน้าฝนก็เอาแต่ฝนมาฝากนี่แหละค่ะทุกห่วยเลยค่ะจังน้อยเนาะค่ะ ท่อนปลูกผักไว้จ้ากว่าสีอันนี้เนาะค่ะเนาะ โดนฝนพอดีเนาะค่ะเนาะ หาอะไรมาปิดไว้ก่อนบ่ค่ะ ฝนนะพาแต่ฝนมาฝากนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน้าฝนก็เอาแต่ฝนมาฝากนี่แหละค่ะทุกมาแล้วก็สิเย็นสบายเด้อค่ะเด้อสินอนหลับสบายค่ะ สีหู นี่ค่ะฝนนะคะ ตกโดนเติบเลยนะคะ ทุกคนตกมาแล้วค่ะมาแล้วก็สิเย็นสบายเด้อค่ะเด้อสินอนหลับสบายค่ะ สีหู ตกมาแล้วเด้อฝนมาแล้วค่ะ เอาสายฝนโปรยปลา ปล่อยค่ะทุกคน เอาฝนมาฝากอีกแล้วฝนเย็นสบายนะคะ ทุกคนเมื่อคืนกติ ปล่อยค่ะทุกคน เอาฝนมาฝากอีกแล้วฝนเย็นสบายนะคะ ทุกคนเมื่อคืนกติ รับลูกรับหลานแล้วค่ะ ฝนมากค่ะสร้างเพิ่นเนาะเขาบ้านเขาซองเลยเนาะค่ะเนาะ ฝนไก่จะขอบคุณที่เขามารับส้มนะคะดูดูจนจบคลิปขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ทอนค่ะสู้ๆค่ะ โอ้เห็นบอก แต่สร้างเนาะค่ะเห็นอยู่สายฝนนะ เห็นสายฝนอยู่เนาะค่ะเนาะ มาแล้วฝนมาแล้วจ้า น้ำเขาเบาๆค่ะ ลมกับบ่มีเนาะค่ะพี่น้อง มีแต่สายฝนลงมาเนาะค่ะเนาะ ฝ่านะคะ ยังครึมๆอยู่ค่ะเอาฝนมาฝากอีกเลยนะคะทุกคนอย่าผ่าเบื่อกันเด้อขอบคุณ ทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะฝนมาฝากแต่ฝนมาฝากนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน้าฝนก็เอาแต่ฝนมาฝากนี่แหละค่ะทุก นี่ค่ะฝนนะคะ ตกโดนเติมเลยนะคะทุกคนตกมาแล้วค่ะห่วยเลยค่ะจังน้อยเนาะค่ะ ท่อนปลูกผักไหวจ้ากว่าสีอันนี้เนาะค่ะเนาะฝนนะพาแต่ฝนมาฝากนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน้าฝนก็เอาแต่ฝนมาฝากนี่แหละค่ะทุกห่วยเลยค่ะจังน้อยเนาะค่ะ ท่อนปลูกผักไหวจ้ากว่าสีอันนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะฝนนะคะ ตกโดนเติมเลยนะคะทุกคนตกมาแล้วค่ะหยุดเลยนะคะแต่ก็ปล่อยๆอยู่เด้อ ยังมาหยุดดีหรอกค่ะ แต่กับโบเน่ก็ต้องลงมาอีกนะคะทุกคนเพราะว่ายังเหมือนๆอยู่เนาะค่ะทั้งสอง ฝนนะพาแต่ฝนมาฝากนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน้าฝนก็เอาแต่ฝนมาฝากนี่แหละค่ะทุก ปล่อยค่ะทุกคน เอาฝนมาฝากอีกแล้วฝนเย็นสบายนะคะทุกคนเมื่อคืนกตีฝานะคะ ยังครึมๆอยู่ค่ะเอาฝนมาฝากอีกเลยนะคะทุกคนอย่าผ่าเบื่อกันเด้อขอบคุณ ทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอเบาๆค่ะ ลมกับบ่มีดอกค่ะพี่น้อง มีแต่สายฝนลงมาเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ลงมาปรอยๆอยู่เด้อค่ะเด้อถึงเพิ่นสิบ่หึ่นๆลงมาก็ดีเนาะค่ะเนาะ ตกมาแล้วก็เย็นสบายนะคะทุกคน ฝนลงก็เบาๆค่ะ ลมก็บ่มีดอกค่ะพี่น้อง มีแต่สายฝนลงมาเนาะค่ะเนาะ ฟ้านะคะ ยังครึ้มๆอยู่ค่ะเอาฝนมาฝากอีกเลยนะคะทุกคนอย่าผ่าเบื่อกันเด้อขอบคุณ ทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอเบาๆค่ะ ลมก็บ่มีดอกค่ะพี่น้อง มีแต่สายฝนลงมาเนาะค่ะเนาะ ฟ้าร้องนะคะทุกคน ฟ้าร้องค่ะ ฝนไก่จะเขาเบาๆค่ะ ลมก็บ่มีดอกค่ะพี่น้อง มีแต่สายฝนลงมาเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็หาโมงก็ตกแล้วเด้อหาโมงตกแล้วค่ะทุกคน ดีแต่มาแต่ข้างนอกแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะหยุดเลยนะคะแต่ก็ปล่อยๆอยู่เด้อ ยังบ่หยุดดีดอกค่ะ แต่ก็บ่แน่ก็ต้องลงมาอีกนะคะทุกคนเพราะว่ายังมืดๆอยู่เนาะค่ะทั้งท้องลงมาแล้วก็สิเย็นสบายเด้อค่ะเด้อสินอนหลับสบายค่ะ สีหุ่น ปล่อยๆค่ะทุกคน เอาฝนมาฝากอีกแล้วฝนเย็นสบายนะคะทุกคนเมื่อคืนก็ตี เสียงฝนดังนะคะ ตกอีกแล้วค่ะเขาใหญ่เนาะค่ะเนาะดีแต่มาแต่ วันนี้ก็หาโมงก็ตกแล้วเด้อหาโมงตกแล้วค่ะทุกคน ดีแต่มาแต่ข้างนอกแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ ต่างบ่ได้เนาะค่ะครับประมาณนี้ก็สิอันนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้อยู่เนาะค่ะบ่ย้านปานใด ฟ้านะคะ ยังครึ้มๆอยู่ค่ะเอาฝนมาฝากอีกเลยนะคะทุกคนอย่าผ่าเบื่อกันเด้อขอบคุณ ทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะหยุดเลยนะคะแต่ก็ปล่อยๆอยู่เด้อ ยังบ่หยุดดีดอกค่ะ แต่ก็บ่แน่ก็ต้องลงมาอีกนะคะทุกคนเพราะว่ายังมืดๆอยู่เนาะค่ะทั้งท้องเขาเบาๆค่ะ ลมก็บ่มีดอกค่ะพี่น้อง มีแต่สายฝนลงมาเนาะค่ะเนาะ ก็เบาๆค่ะ ลมก็บ่มีดอกค่ะพี่น้อง มีแต่สายฝนลงมาเนาะค่ะเนาะ ฝนใกล้จะห่วยแล้วค่ะจักหน่อยเนาะค่ะ ท่อนปลูกผักไว้จ้ากว่าสีอันนี้เนาะค่ะเนาะห่วยแล้วค่ะจักหน่อยเนาะค่ะ